สวัสดีครับ ก็มาพบกับ เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้กันอีกครั้งนะครับผมครับ หลังจากที่วันก่อนนะครับผมได้จำลองชิ้นงานก็คือนำ ตอไม้กับปีกไม้นะครับ มาวางกันรวมกันนะครับผม จำลองชิ้นงานว่าจะทำเป็นโต๊ะนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ หลังจากที่นำมาวาง จำลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เลื่อยตกแต่งนะครับ แล้วก็ขัดนะครับผม ขัดก็คือขัดเอาสิ่งสกปรก ที่ในซอกในมุมออกนะครับผม เมื่อขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ นำมาวางนะครับผม อันนี้ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับผม ก็คือนำมาวางจำลองดูว่า มันจะสูงไปหรือเปล่า มันจะอยู่มุมไหน มันจะได้ทรงไหนนะครับ ที่ พอวางสองชิ้นแล้วเนี่ยครับ มันไม่ล้มนะครับ แล้วก็เรายึด ให้แน่นนะครับผม เพื่อไม่ให้ชิ้นงานของเราเนี่ย โยกซ้ายโยกขวาหรือตะแคงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม ครับ นี่ก็มาดูกันนะครับผม ข้างล่างเป็นตอไม้นะครับผม ข้างบนเป็นปีกไม้นะครับ ครับ นี่ผมขัดไป นิดหน่อยแล้วนะครับผม แล้วก็ นี้นำสองชิ้นมาวางด้วยกันนะครับผม ครับก็ประกอบนะครับผม ประกอบ ก็เป็นชิ้นงานนะครับ หลังจากที่เราได้มุมที่เราพอใจแล้วนะครับผม ดูแล้วมันสวยงามนะครับ ไม่ล้มไม่โยกเยกนะครับผม หลังจากนี้เราก็ ปรับแต่งนะครับผม ก็คือปรับแต่งผิวโต๊ะให้เรียบนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งขาความสูงของขาให้ได้ขนาดพอดีนะครับผม ก็คือประมาณสักเจ็ดสิบนะครับผม หกสิบถึงเจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ราวๆนั้นนะครับผม ถ้าสูงไปมันจะไม่สวยนะครับผม ถ้าต่ำไปนะครับมันก็จะไม่สวยอีก แต่ถ้าสูงมากนี่ครับมันก็จะโยกเยกนะครับผม มันจะล้มใส่เราได้นะครับ ต้องให้ความสูงมันพอดีนะครับผม ครับ ข้างล่างเป็นตอไม้นะครับผม ข้างบนเป็นปีกไม้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ปรับหน้าให้เรียบนะครับผม อันนี้ผมมาวางจำลองเพื่อที่จะได้ดูรูปทรงครับว่า มันออกมาแบบนี้นะครับ รูปทรงมาแบบนี้ครับ ความสูงก็เราต้องลดลงหน่อยนะครับสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ อันนี้น่าจะสูงเกือบเมตรนะครับผมครับก็ให้เหลือประมาณแปดสิบนะครับ หรือว่าเจ็ดสิบห้านะครับ พอสวยสำหรับนั่งกับเก้าอี้ทั่วๆไปได้นะครับ ครับ นี่มันสูงโดไปนะครับ ครับ นี่ผมก็ได้ทำการขัดมุมตามซอกตามรูต่างๆนะครับผม ตรงไหนที่เป็นดินก็เอาออกนะครับ แล้วก็ เมื่อได้ขัดกระดาษทรายหยาบนะครับผมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ พอได้มุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปรับแต่งนะครับผม เพื่อที่จะ ให้ไม้มันเข้าเข้าล็อกเข้ารอยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ยึดนะครับ พอยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะปรับหน้าโต๊ะให้เรียบนะครับผม ขัดด้านข้างตกแต่งให้ สวยงามนะครับผม ก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำไปลงสีทาแลกเกอร์นะครับผม ก็จะได้ความเมาเงาเงางามของตอไม้รากไม้ครับ ครับนี้นะครับ ก็ออกมาสวยงามครับชิ้นงานนี้ครับ ขนาดนะครับผมถ้าเกิดว่าดูจากหัวตรงนี้นะครับ ไปถึงท้ายนะครับ หน้าจกประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับผม ส่วนกว้างสุดนะครับ <coughs> จากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับ น่าจะประมาณแปดสิบนะครับ ผมคำนวณคร่าวๆนะครับ <coughs> ส่วนความสูงนะครับ จากพื้นจนถึงข้างบนนี่ครับ ตอนนี้น่าจะหนึ่งเมตรนะครับ ผมแต่ว่าผมต้องปรับลดลงไปอีกนะครับ ให้เหลือประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนะครับ ก็คือรวมแผ่นแล้วนะครับ ประมาณแปดสิบหรือเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็จะได้ความสวยงามครับผม มันไม่ดูสูงดูโย่งไปนะครับครับ อันนี้ด้านหัวนะครับ ผมอันนี้ก็ต้องปรับให้มนให้เรียบนะครับ ผมเพื่อไม่ให้ไปเกี่ยวกับอ่า ของกับเราได้นะครับ ผม ถ้ามันคมมันก็จะบาดด้วยนะครับ เพราะว่าไม้มันจะคมมากครับ เป็นไม้เนื้อแข็งครับ ครับ อันนี้เป็นตอไม้แล้วก็ แผ่นปีกไม้ตำเสาหรือกันเกลานะครับนำมารวมเป็นชิ้นงานเดียวกันครับ ครับเป็นยังไงครับ ก็สวยงามอยู่เหมือนกันครับ ครับ สำหรับเอกลักษณ์ของไม้ตำเสาหรือว่ากันเกลานะครับ ก็คือยังสดเสมอนะครับ อันนี้ตอไม้กับปีกไม้นะครับ เป็นไม้คนละชิ้นกันนะครับ เป็นไม้คนละที่กันนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้เอามารวมกันครับ สร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมาครับผม ครับมาจากต่างที่ต่างถิ่น แต่ว่าไม้ชนิดเดียวกันนะครับ เราก็มารวมกันได้ครับ แล้วก็หลังจากที่เราทาสีลงวานิชแล้วนะครับ ความสวยงามก็จะสวยนะครับ ผมก็คือเป็นสีเดียวกันเลยทั้งทั้งคู่นะครับ ก็คือรวมแล้วเป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับ โอเคนะครับผมก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าชิ้นงานก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ปรับแต่งปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับถ้าได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปติดตามได้จาก Facebook ก็ได้นะครับ ผมผมก็จะเปิดขายนะครับ ผม ราคาขายก็ไม่แพงครับผมจับต้องได้นะครับ แล้วก็ อายุการใช้งานนี่ผมรับประกันเลยครับว่า ยาวนานตลอดชีพเลยครับผมถ้าไม่ไปเผาหรือว่า ไปทำให้มันแตกหักนะครับผมเพราะไม้ชนิดนี้ครับทนมากอยู่ในดินมานานแล้วนะครับผม อันนี้เราขึ้นมาทำความสะอาดแล้วครับครับ แล้วก็นำประกอบเป็นชิ้นงานนะครับผม ครับขอบคุณครับผมสำหรับชิ้นงานนี้ที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ